สวัสดีครับมาพบกับช่อง Aod Angpao นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านครับนี่ครับ m pass ตัวนี้ มันไม่ทำงานนะครับ เข้าถ่านแล้วมันไม่ทำงาน อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแงะกันเลยนะครับ ก็แงะจากด้านข้างนะครับ แคะค่อยๆนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะฮะเล็กๆค่อยๆงัดนะครับนี่ฮะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนเองนะครับ คือผมไปรอไปที่ด่านเขาบอกว่า6 เดือนนะครับ ก็เลยนานมาก ก็เลยเดี๋ยวเรามาใช้ เรามาเปลี่ยนเองดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ใช้ได้นะครับ ไม่งั้นก็รอนานนะครับ มันก็ยากลำบากต่อการสัญจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่านนะครับ มีขนาดไม่ใหญ่มากครับ เท่านิ้วชี้หรือประมาณนิ้วโป้งครับก็จะมีบาร์โค้ดหรือรหัสตัวเลขนะครับเนี่ย14250ครับ ก็ 3.6 โวลต์นะครับ นี่นะ อันนี้ถามว่าผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็รหัสเดียวกันครับนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าปลั๊กนะแล้วก็ปลั๊กตรงนี้ครับ มันใหญ่กว่ากันนะครับเนี่ยฮะของใหม่มันใหญ่กว่า เราจำเป็นจะต้องเดี๋ยวจะต้องตัดนี่ตัดแล้วต่อนะครับแล้วค่อยมาต่อกัน เราจะมาแงะออกนะครับ ค่อยๆนะครับ ต้องใช้ไขควงค่อยๆนะครับออกนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะปลั๊กเสียบเขาจะมีขนาดใหญ่กว่ากันนะครับ ก็ต้องใช้ตัวเดิมนะครับ เราก็ต้องตัดสายตัวนี้นะครับ นี่ตัด แล้วก็ตัดขั้วตัวนี้เหมือนกันนะครับเอามาต่อนี่ครับ ตัดตรงนี้ครับ ตัดให้ยาวไว้นะครับ เผื่อไว้ครับ ก็จะพอตัดแล้วเราก็จะเอามาบักกี้นะครับ เชื่อมกับฐานตัวใหม่ครับก่อนที่เราจะเชื่อมนะครับ เราก็ต้องใส่ ผมจะใส่ตัวนี้นะครับท่อหดนะครับ เพื่อป้องกันการช็อต แล้วก็เรียบร้อยเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ป้องกันไม่ให้สายสองเส้นมา spark ใส่กันนะฮะนะครับ ผมก็ทำการบักกี้ไป ของสายไฟแหว่งแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นการบักกีครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าบักกีอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งครับเรื่องบักกีนะครับ แดง แดงแดงต่อแดงนะครับดำต่อดำนะครับตาม ของเก่าเขาเลยนะครับนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็ นี่ครับเอาท่อหดครับ เลื่อนปิดตำแหน่งที่เราบักกีไว้นะครับนี่นะครับ เพื่อความสวยงามครับจากนั้นครับนี่ครับใช้ไฟแช็กครับ ใช้ไฟแช็กลนท่อหดนะครับให้มันหดครับแล้วก็ เพื่อป้องกันนะครับอย่างที่บอกป้องกันการ spark ของไฟนะครับอันนี้ครับก็เสร็จ ก็สวยงามแล้วเสร็จสิ้นแล้วครับ ไม่ยากนะครับแค่นี้ครับ จากนั้นเราก็มาต่อเข้ากับ สวิตช์หรือปลั๊กที่เดิมนะครับ แจ็คเรียกอะไรเรียกไม่ถูกนะครับนะ ก็ต่อเข้าลักษณะเดิมนะครับ จะเป็นล็อกของเขาเลยนะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็บีบให้เข้าล็อกให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับใช้ได้ ครับแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็เอามาประกอบกับ เข้ากับเคสที่เดิมนะครับของเขานะครับ แต่ตอนนี้มันก็ จะจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยนะครับก็จะยุ่งยากนิดนึง เพราะสายตัวใหม่แบตใหม่มันแข็งครับนี่ครับมันจะโกงนะครับ เราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับจับยัดให้ดีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จะได้ปิดฝาได้สนิทนะครับ จัดให้เรียบร้อยให้สวยงามแล้วก็ กดลงไปนะครับให้เข้าไปกับเคสนะครับให้ได้นะครับ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยครับแต่นี่ครับก็ค่อยๆทำนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็เอาฝามาปิดนะครับซึ่งมันก็จะเป็นล็อกนะครับของเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้า เราจัดไม่เรียบร้อยมันก็จะไม่เข้าลำบากนะครับแล้วก็ประกอบเข้าตามเดิมนะครับก็ กดมันก็จะเข้าล็อกนะครับแล้วมันก็สนิทอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ง่ายๆครับ เราไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ แต่จะบอกว่าแบตลูกนี้ผมซื้อมาในราคาแค่30กว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่นี่ครับของเก่า ครับ ทำง่ายๆครับ ไม่ต้องรอครับรอ6เดือน7เดือนไม่ไหวครับไปติดต่อที่ใดก็ให้รอก่อนนะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Aod Angpao ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ